กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือคันเนี้ย มันดูดน้ำไม่ขึ้นครับ อ่าปั๊มพัง เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอามาดูดออกนะครับ แล้วก็ <coughs> ก็คือตรงนี้เขาจะวางท่อใหม่แล้วน้ำมันซึมออกแล้วก็ก็ก็เลยต้อง ต้องมีการดูดสูบน้ำออกนะครับคุณผู้ชมก็ ก็เลยจะเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ปั๊มมันพังนะครับ ผมก็เลยจะไปเอา เอ่อไปไปไปเอามาใหม่นะครับ ไปเอาไปเอาเครื่องดูดมาใหม่ เอารถดูดน้ำมามาใหม่นะครับผม <laughs> อ่ะมันปั๊มมันพังแล้วมันดูดไม่ได้ <laughs> โอ้โหไอเราก็ดูดตั้งนานนะห้อง มันเร่งไม่ขึ้นมันเร่งไม่ขึ้นมันเป็นอะไรโอ้โห สุดท้ายปั๊มพังครับผมโอ้โห ปั๊มเสียครับดูดไม่ขึ้นครับปั๊มไม่มีแรงครับคุณผู้ชมครับเนี่ย ยกไม่ได้วะเฮ้ย ปึ๊บเอาละว่าสุดท้ายปั๊มเสียปั๊มพังปั๊มนู่นปั๊มนี่ ปั๊มจักเป็นอะไรนะผม มันซอยอะไรวะเมื่อกี้ซอยอะไรวะคุณผู้ชม ซอยเสรีภาพหรือเปล่า <laughs> โอเคพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนี่มันซอยอะไรวะอ๋อไปโผล่ไหนวะเนี่ย มาโผล่นี่เหรอ แหม พี่ก็เนาะ ก็วันนี้นะครับก็เลยอ่า ผมก็เลยจะ ไปเอาปั๊มดูดน้ำมาใหม่นะครับเนี่ย <coughs> แต่ว่า เอ่อปั๊มเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเล็กเนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้สายเล็กหรือสายใหญ่เอ๊ะข้างข้างหลังน่าจะ น่าจะใช้สายใหญ่ได้มั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวผมลองดูนะครับเดี๋ยวลองเอาอันนี้แต่ว่าอันนี้มันต้องใช้รถไถลากนะ มันต้องใช้รถไถลากนะครับผม ต้องต้องใช้กำลังจากจากรถไถอ่ะเดี๋ยวเราเอาคูโบต้าเราไปเนาะ มันคือมันต้องใช้กำลังจากอ่ารถไถของเรานะครับผมอืม อันนี้สายเราก็เอาแช่น้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา อ่าแล้วคูโบต้าผมอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะอ๋ออ๋อผมขายทิ้งแล้วเหรอ อ๋อขายแล้วเพราะมันกระตุกเนาะ เดี๋ยวเอาเราซื้อคูโบต้ามาใหม่ก็ได้ ก็จะเป็นคูโบต้าตัวใหญ่นะครับผู้ชม เอ่อวันนี้เราไปดูดน้ำใช่ไหม อืมเออเอาคูโบต้าใหญ่ดีวะ เอาคูโบต้าใหญ่มันจะเทอะทะไปปะคุณผู้ชม อืมเอาเป็นเอาเป็นแบบไม่ต้องเป็นตู้แอร์ก็ได้มั้ง เอาไงดีวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาตู้แอร์ก็ได้อะมันจะได้แบบเสียงลั่นๆเนาะคุณผู้ชมจะได้ฟังเสียงลั่นๆมัน เสียงมันลั่นดีอะผมชอบนะครับผม โอ้โห เอ็ม เจ็ดหนึ่งสาม พรีเมียมด้วยนะ แล้วก็มี เอ็ม เจ็ดหนึ่ง เอ็ม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ตัวธรรมดา แล้วก็มีตัวพรีเมียมด้วยนะครับ ผมก็จัดตัวพรีเมียมไปเลยนะครับผม แล้วก็เอาผานหน้าไปด้วยนะครับ ผานหน้ามาด้วย เอาผานหน้าอย่างเดียวเนาะคุณผู้ชม นะ เพราะว่าวันนี้วันนี้เรามีเราไม่ได้ไปดันดินนะครับ เราจะลาก อ่ะเดี๋ยวเราจะไป คือวิดีโอที่แล้วอ่ะเรา เรียกได้ว่า เอาเฮ้ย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  เรียกได้ว่าเฮ้ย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  กูผิดอะไรเนี่ย เรียกได้ว่าเราแบบโอ้โหปั๊มมันพังอ่ะคุณผู้ชม โอ้นี่พอดีเป๊ะเลยว่ะเนี่ยมันก็จะมา อันนี้ก็จะมาต่อกันพอดีเลยนะครับ จากตรงนี้ก็มาต่อตรงนี้ได้พอดีกันเลยนะครับ แล้วก็ปั่นปั๊มไปเลย เนี่ยตรงนี้ก็อันนี้ก็มาสูบ เอ๊ะอันนี้มัน ท่อรู้สึกว่าจะเป็นท่อเล็ก แต่ข้างหลังนี่เป็นท่อใหญ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเรากลับมา กลับมาอันนี้ได้ ผมกลับมาเอาใหม่ได้ เดี๋ยวอันนี้ก่อนนะ โอเคตัดอ่ะทำให้มันเปื้อนก่อนนะครับผม <laughs> ไปครับคุณผู้ชม ข้างหลังมันดูดน้ำเวลาดูดเต็มเราก็ต้องเอาไปพ่นทิ้งนะครับคุณผู้ชม มันจะไม่ใช่แบบว่าเป็นสูบท่อซิ่งเหมือนบ้านเรานะครับผม <laughs> ท่อซิ่งฟาร์มยี่สิบสองมีนะ แต่ว่ามันเป็นท่อแบบท่อดูดข้าวอะไรเงี้ย เอ้าเฮ้ยชนอะไรวะ ทำไมผมเอาผานลงต่ำจัง <laughs> เฮ้ย เรากลวยไปด้วยไหมกลวยมันจับได้หรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ โอ้โหเสียงแม่งลั่นจัดอะ แล้วท่อควันไปไหนวะเนี่ยโอ้ผมลืมติ๊กท่อควันมาเหรออ๋อนี่ไงโอ้โหท่อมอก๋วยเตี๋ยวนี่ไง <laughs> มอก๋วยเตี๋ยวครับผมแม่ ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว อ๋อรู้สึกว่าเราจะต้อง เดินหน้าเข้าก็ได้มั้ง เอ๊ะผมว่าเราถอยเข้าไปดีกว่าวะ เดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปนะครับ มาแล้วมาแล้วเครื่องดูดน้ำมาแล้ว น้ำแค่นี้จิ๊บจ้อยครับน้ำแค่นี้จิ๊บจ้อย ก็คือเศษน้ำอ่ะเนาะเอ้ยถอยแรงกันวะ มันคือเศษน้ำอ่ะเนาะมันคือเศษน้ำ อ่ะ เดี๋ยวผมไปยกอันนี้ออกก่อนนะเฮ้ย ผมมายกอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่าไอตัวกั้นรถนะครับผม มันคือที่กั้นรถนะครับ อ่า นี่ กั้นรถไว้ไม่ให้มาชนเรานะครับแต่ว่าถ้ารถมันจะมาจริงๆมันก็ชนได้เหมือนเดิมแหละเพราะว่า เราจะก่อร่างสร้างตัวนะครับผม <laughs> ไม่ใช่เราจะ ดูดน้ำนะครับผมก่อสร้างทำการก่อสร้างอยู่ อ่าผมก่อสร้างอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเราถอยมาตรงนี้ได้เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะมันจะโอเคหรือเปล่าวะ อืมอ๋อผมรู้ละ ผมรู้ละเราต้องเดินหน้าเข้าตรงนั้น โอเคถอยมาเลย เอออ่า เอออย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะลูกพี่แม่งถอยยากชิบหายเลยคุณผู้ชม ต้องเหยียบคันเร่งอ่ะเพราะว่ารถมันเกียร์ออโต้นะครับ รถไถคันใหญ่ๆก็เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผม เออไม่รู้รถจริงมันเกียร์ออโต้ป่ะรุ่นเนี้ยโอ้โหใหญ่จริงนะ คือเราเห็นแต่คูโบต้าคันเล็กๆใช่ไหมที่อยู่บ้านเราอ่ะเออส่วนมากก็จะมีรถฟอร์ดที่มันคันใหญ่นะแต่คูโบคูโบต้าใหญ่ก็มีนะไม่ใช่คูโบต้าใหญ่ไม่มีนะผม อืม ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน เอาเฮ้ยเฮ้ยไปดันดินเข้ามาทำไมอ่ะ อ่าเราถอยมาเข้ามาตรงนี้นะมันจะได้ไม่ขวางทางเนาะ ไม่ต้องไม่ขวางทางเขา เอาละ ถอยครับถอยถอยถอย โอ้มันต้องหมุนไปทางไหนวะเนี่ย เอ้ยมันจะล่วงไอ้นี่แล้วนะมันจะล่วงอ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะ เดินหน้าไปอีกดิ อ๋อเดี๋ยวไหนดูดิไหนท่อเราอ่ะ เอาเอาท่อดูดมานะครับ ท่อดูดมาท่อดูดท่อดูด อ๋อก็ออนอยู่เนี่ยท่อดูดท่อดูด ท่อดูด เออ ขึ้นมาได้เออ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม อ๋อเราจะสวมเข้าตรงนี้นะครับ นี่โอ้ยพอดีเลย อ๋อแต่ถ้าเป็นข้างหน้าจะเป็นท่อเล็กนะครับผมท่อเล็กผมก็มีนะ อ่าเราต้องเปิดวาล์วก่อนปะ นะครับผม ต้องเปิดวาล์วก่อนปะเอ้ยต้องล็อกวาล์วก่อนปะ <coughs> ไม่ต้องเหรอ อ๋อเวลาคลิกเอออย่าอย่าอย่าลงไปโอ้ลงไปทำไมอ่ะ ขึ้นมาดิ อ่า อ่าเรียบร้อย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูดนะครับลองดูดดูนะครับคุณผู้ชม เอาละอ๋อดูดน้ำวันที่สองแล้วโอ้โหไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแต่ก่อนดูดเดี๋ยวมันต้องวางกลวยก่อนมันต้องวางกลวยก่อนเดี๋ยวต้องวางกงวางกลวยก่อน ไม่รู้จะดูดได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม อ่าวางกลวยครับวางกลวย กลวยครับกลวย <coughs> แบบนี้เขาเรียกว่ากลวย อ่าเดี๋ยววางกลวยนะครับคุณผู้ชมเอาเฮ้ย อ๋อมันต้องติ๊กอันนี้นะเพราะว่ามันหนักเกินนะครับ อันนี้พลังวิเศษนะครับผม <coughs> นี่ นี่อีกอันหนึ่ง เวลาหันไปฝั่งนู้นมันจะโคตรกระตุกเลยเนาะแต่หันไปฝั่งนี้ลื่นๆเนาะ หันไปฝั่งนู้นยิ่งลื่นเลยหันมาฝั่งนี้แบบ ผมว่าผมมองว่า object มันเยอะมากกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวลอง อ่า <coughs> เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม โอเคนะมา เดี๋ยวดูดิมันกดอะไรบ้างกด control I คืออะไรวะเฮ้ย ดูยังวะเนี่ยดูยัง ดูยังดูยังดูยัง วางผ่านก่อน ดูยังเนี่ยอันนี้ control P คืออะไรวะ อ๋อ อ๋อ control ฝั่งซ้าย P กดกด เร่งเครื่องแล้วครับคุณผู้ชมกด B คืออะไรอ่ะ โอเคดูดน้ำแล้วดูดน้ำ control P คืออะไรไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ อ๋อ start stop control I คือสตาร์ท เออไอหน่อยขอโทษทีแล้วกันนะคุณผู้ชม อ๋อน้ำไม่เห็นลดเลยวะ เออเดี๋ยวก็นะผมดูดน้ำไว้ก่อนนะผมดูดน้ำเลยแล้วกันนะ กด B คืออะไรวะไม่เห็นอ๋อกด B น่าจะ อันนี้แล้วมั้ง โอเคครับ อ่า โอเคดูดแล้วคุณผู้ชม อ่าดูดแล้วดูดแล้วดูดเลยครับดูดเลย ดูเลยครับดูดเลยดูดเลย ดูดดูดดูดอ่ะดูดดูดเลยดูดเลย อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม อ๋อมันไม่ได้นี่หว่านะครับ <coughs> นี่ ซูมถ่ายรูปก่อนอ่ะดูครับดูดูเลยดูเลยดูไปเลยดูไปเลย <laughs> ดูเลยครับดูเลยดูเลยไม่รู้ได้หรือเปล่านะแต่ทำไมน้ำมันไม่ลดหรอวะคุณผู้ชม ว่าไหม สูบเลยสูบเลยสูบบอกเลยสูบบอกเลยนี่แหละครับผม สูบบอกเลยครับสูบบอกเลยเอาเป็นหกห้าเหมือนเดิม สูบเลยสูบเลย อันนี้เอาออกได้ปะเนี่ยอันนี้เป็นวางฉากประดับฉากเฉยๆเลยเนี่ยไอ้วางอยู่ตรงเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เห็นรถเลยวะ น้ำไม่เห็นรถเลยวะ เอ๊ะน้ำมันไม่เห็นรถเลยอ่ะ มึงเหยียบแรงๆหน่อยเร็วพี่ เออ ไม่เห็นรถเลยวะคุณผู้ชม อ่ามันมีแค่ control I อ่ะ ปือมันมีแค่ อ๋อกด Z กด Z ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะ ปึ๊บอ่ะดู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 ครับดูด <laughs> ดูเลยครับดูเลย ดูยาวๆครับดูยาวๆไม่เห็นรถเลยวะ น้ำน้ำมันไม่เห็นรถเลยอ่ะ อันนี้มันสั่นอะไรวะเนี่ยโอ้นี่ไงข้างในมันหมุนอยู่เนี่ย อ๋อมันหมุนอยู่ข้างในแกนตรงนี้คือมันอยู่ข้างนอก อ๋อใช่เหรอ ผมผมเพิ่งรู้นะเนี่ยผมนึกว่ามันหมุนไปทั้งไอ้เหลืองๆเลย พาคุณผู้ชมดูก่อนอ่ะเราลองหยุดดูดิ อ๋อถ้าหยุดมันก็จะหยุดหมุนนั่นไง เออเนี่ยเห็นไหมไอ้ลูกกลมๆน่ะเห็นไหม ไอ้กลมๆน่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไอ้กลมๆอยู่มุมล่างซ้ายเนี่ยเห็นไหม อ่า <coughs> แหมก็ไม่บอกผมเนาะ ให้ผมงงตั้งนาน กว่าจะงงงงตั้งนานโอ้ยไม่ใช่นะผม คือมันสามารถที่จะต่อแบบระบบไฟฟ้าหรือระบบอะไรได้เยอะมากๆนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูมิเตอร์กันนะว่ามันขึ้นได้เท่าไหร่แล้วไม่เห็นขึ้นเลยวะ อ่ามันหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย มันดูดจริงปะเนี่ยเฮ้ยเอ้า แล้วมอเตอร์มันอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้น่าจะที่ปล่อยครับเออแต่ผมก็มองว่ามันดูดได้อยู่ดีอ่ะ อ่าอันนี้ก็นี่ก็เครื่องดูด อันนี้โอ้นี่นี่เครื่องปล่อยเครื่องพ่นอยู่ตรงนี้ อ๋อมันไม่เห็นดูดเลยคุณผู้ชมไม่เห็นไม่หมูเลยเนี่ย น้ำมันลดหรือเปล่าน้ำมันก็เท่าเดิมอยู่เดี๋ยวโอ้ อ๋ออ๋อสงสัยน้ำมันเยอะน้ำมันซึมมาเรื่อยๆนะผม อืมอ่า เออเหยียบแรงๆหน่อย เออดูดแรงๆดูดแรงๆ ดูดไปเลยดูดไปเลยดูดไปเลย <coughs> น้ำจะเต็มหรือเปล่าเนี่ยดูดไปเลยดูดไปเลยดูดไปเลยครับดูดไปเลย ดูดเลยครับดูดเลยดูดเลย ดูดไปครับดูดไป อ๋อเวลาเราลงรถอ๋อมันก็จะเร่งคันเร่งก็จะต่างกันเหรอ โอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยอ่าดูดไปดูดไป ผมงงมากเลยนะคุณผู้ชมเอ้ย อืมอ๋อนี่ไม่เกี่ยวกันนี่หว่า แล้วมันเติมยังไงวะเนี่ยผมงงมากเลยเนี่ยโอ้ แล้วมันมันพอยังเนี่ยมันมันดูดยังเนี่ยอันนี้คือมันดูดยังเนี่ย ฮะ มึงดูดยังเนี่ยลูกพี่ นี่ผมรอมานานแล้วนะโอเคครับคนดูเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ มันก็ยังดูดไม่ได้น้ำไม่ลดเลยเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยมันดูดไม่ได้เนี่ยน้ำมันไม่ลดเลยเนี่ย อะไรวะดูดตั้งนาน ปึ๊บเราก็นั่งในห้องแอร์เย็นๆครับผมอันนี้คืออะไรวะที่ติ๊กอะไรวะติ๊กไม่ได้อีก คือติ๊กอะไรอ่ะอ๋อพับเบาะอ๋อพับพับเบาะเป็นที่วางกาแฟก็ได้นะครับ นี่เปิดสลูปนะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเปิดข้างหลังก็ได้เอาแม่ <coughs> สุดยอดว่ะ สุดยอดจริงสุดยอดจริง อ๋ออันนี้ เฮ้ยมึงนานจังวะลูกพี่ มันนานเกินไปแล้วคุณผู้ชม โอเคพอแล้วกันนะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อกันนะครับผม ไป เดี๋ยวให้มันดูดไปก่อน